พอดีเขามือเขาถ่าย
สวัสดีครับเพื่อนๆ เจ้ามีโอนะครับ ยังไม่ได้ประกอบตัวเลยนะครับ ลองหมุนดูมันมีเสียงดังอยู่อยู่ในเฟืองสตาร์ทนะครับ ก็แกะออกมาแล้วฝุ่นเต็มเลยนะครับ นี่ผมเช็ดออกนะ นี่ดูเม็ด เม็ดลูกปืนสตาร์ทมันนะครับ เนี่ยครับ มีแต่คราบผงฝุ่นเลยนะครับ นี่ นี่อีกเม็ดหนึ่ง นะครับ แต่ผมจะมาแนะนำวิธี ไอ เนี่ยที่อยู่ในจานสตาร์ทนี่จานลูกปืนสตาร์ทนะครับ มันจะมี เหมือนตัวดันเม็ดลูกปืนนะครับ ส่วนมากมันจะติดครับ นี่ตัวนี้มันติดครับ มันไม่ มันไม่เด้งออกมาแล้วนะ มันติดทุกตัวแล้วครับ แต่ว่าผมเคาะแล้วมันออกมาแล้วนะครับ ก็วิธีเอาออกก็ ไม่ยากนะครับ เราฉีดน้ำยาพวกโซเนกพวกอะไรเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เคาะอ่ะ ถือ ถือให้แน่ เบิ้งนี่ เคาะออกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ้งนี่นี่นี่ตัวนี้นะมันยังไม่ออกนะเราก็เคาะเงี้ย นี่ครับ เนี่ยนะพอเคาะเสร็จมันก็จะเด้งออกมาอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ แค่แค่แค่ออกมาทำความสะอาดล้างทำความสะอาดให้หมดแล้วก็ประกอบเข้าคืนนะครับ คือไม่ต้องซื้อจานตัวนี้ใหม่นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ประกอบชุดเฟืองสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบตัวเข้าไปแล้วครับ แล้วเราก็จะมาสตาร์ทดูนะครับ มีไฟแบตให้มูนี่ อ่ะติดแล้วนะครับ ออกใส่ นี่นี่นี่ออกนี่นี่ อันนี้เขานั่น ยังล่ะบำบัดได้เสีย เดี๋ยวสุกลงแห้งๆล่ะคันน็อตใหม่ เอากุญแจเบอร์สิบมาเนี่ย คือ อยู่พี่บ่ มีสามตัว เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับติดแล้วเราก็ต้องเช็ค เช็คปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นมาเลี้ยง ฝาสูบหรือเปล่าเช็คตรงนี้นะครับตรงน็อตเบอร์สิบที่อยู่ข้างฝาวาล์วไอดีเนี่ยครับ เราก็หมุน ขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ดูว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อืม ถ้าไม่ขึ้นคือปั๊มพังนะครับ โอ้โห ทำไมขึ้นน้อยจังมันไม่ปี๊ดออกมาเลย แต่ก็ขึ้นอยู่นะครับแต่มันขึ้นแบบ ขึ้นอยู่แต่มันขึ้นบ้าง ปกติกันปั๊มดีดติดเครื่องไว้ หมุนออกไปมันจะดันออกเลย เดี๋ยวรอดูสักครู่ก่อนครับ ตัวนี้มานะครับนี่พุ่งอาบหมดเลยครับ นู่นครับเปียกข้างล่างหมดเลย เสียงวาล์วยังดังอยู่นะครับ คือผมตั้ง ผมตั้งไว้ห่างนิดนึงเพื่อให้มัน ได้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 บดวาล์วด้วยตัวเองสักพักนะครับแล้วก็รันอินไปก่อนนะครับ แล้วค่อยตั้งใหม่นะครับ เสียงท่อรั่วเยอะครับ มันเลย ดังไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ